ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นคดีที่หลายคนติดตามกันอยู่นะคะ วันนี้ทางด้านของตำรวจคลองหลวงเอง ได้มีการเดินทางเข้าไปแจ้งข้อหาครอบครองยุทธภัณฑ์ทางทหาร หรือลวดหนามหีบเพลงกับวัดพระธรรมกายค่ะ ที่วัดพระธรรมกายพันตำรวจโทวิเชียรเหมือนสุวรรณหัวหน้าพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้เดินทางเข้าพบพระสุธรรมญาณวิเทศรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พระภิกษุสงฆ์จำนวน 80 รูป โดยมีทนายก็คือนายปัญญาผิวเกลี้ยงและคณะศิษย์วัดพระธรรมกายให้การต้อนรับ โดยพันตำรวจโทวิเชียรเหมือนสุวรรณหัวหน้าพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวงกล่าวว่า วันนี้ได้เดินทางมาที่วัดเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาการครอบครองยุทธภัณฑ์ทางทหาร หรือลวดหนามหีบเพลง แก่วัดพระธรรมกาย เนื่องจากตัววัดพระธรรมกายเป็นนิติบุคคล จึงได้แจ้งข้อกล่าวหากับทางวัดพระธรรมกาย และวันนี้ที่เข้ามาก็ได้รับการต้อนรับจากพระสุธรรมญาณวิเทศ รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัด และคณะศิษย์ของทางวัดธรรมกาย โดยทางวัดได้มอบหมายให้นายปัญญาผิวเกลี้ยง ทนายความเป็นผู้ที่มารับทราบข้อมูลในการแจ้งข้อหา ด้านพระสุธรรมญาณวิเทศรักษาการแทนเจ้าวาดวัดพระธรรมกายได้กล่าวว่า เรื่องที่จะมีการมาแจ้งข้อกล่าวหาทางวัดนั้นตนไม่ได้ขัดขวางอะไร แต่อยากให้ได้ลองคิดและตรวจสอบดูอีกสักครั้ง ว่าการที่ทางวัดทำอย่างนี้เพราะวัดอยู่ในสถานะไม่ปกติ เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงหรือมีมือที่สามมาสร้างสถานการณ์ความวุ่นวาย ด้วยความที่วัดเป็นห่วงประชาชนที่เข้ามาปฏิบัติธรรม จึงมีการเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วทำการสั่งซื้อมาติดตั้ง ซึ่งหลังจากติดตั้งลวดหนามไปแล้ว มาทราบตอนหลังว่าดูไม่เหมาะสม ทางเจ้าหน้าที่วัดก็ได้ทำการถอดออกในวันรุ่งขึ้น ซึ่งอาตมาก็อยากจะฝากบอกว่าถ้าจะจับก็น่าจะจับตั้งแต่ผู้ผลิต และในข้อกล่าวหานี้ทางวัดขอปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา และขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุยกับทางทนายความ เพราะทางวัดได้เตรียมหลักฐานเพื่อให้ทนายความลงเป็นลายลักษณ์อักษรไว้แล้ว จากนั้นทางพนักงานสอบสวนได้ทำการขอให้วัดพระธรรมกาย จัดสถานที่เพื่อใช้ในการสอบสวนนะคะ เพราะว่าหลักการสอบสวนต้องเป็นห้องที่ไม่มีคนเยอะ และต้องสอบตัวต่อตัว ก่อนที่พนักงานสอบสวนจะเดินทางกลับ และทางวัดจะทำการจัดห้องให้ในการสอบสวน โดยมีทนายความเป็นผู้ตอบข้อซักถามทุกข้อกล่าวหาค่ะ